ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยๆเลยช่วงนี้ ฝนตกบ่อยมาก ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ อีกไม่นานก็เข้าพรรษา สามเดือนไตรมาส เป็นช่วงพระสงฆ์องค์เจ้า จำพรรษาอีกไม่นาน ช่วงนี้ญาติโยมก็ ลง ทำไร่ทำนา ทำการเกษตรหลายๆอย่าง ฝนตกลมมาช่วงนี้ก็ ไฟก็ดับบ่อยๆนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นความไม่เที่ยง ไฟก็ดับ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ช่วงนี้ ยิ่งอยากจะให้ญาติโยมมีโชคมีชัย มีโชคมีลาภ ญาติโยมท่านที่พยายามติดตาม ช่องมะลิ CHANNEL ก็ดีหรือว่าช่องให้โชคก็ดี หรือว่าช่องรวยโชคก็ดี หรือหลายๆช่องที่มาถ่ายทำก็ดี สำคัญก็อยู่ที่ลายเส้น แต่ก็มีหลากหลายเกี่ยวกับโชคลาภวาสนา คำว่าหลากหลายในที่นี้อาตมาก็ทำพิธีแต่ก่อนทำพิธีตลอด แต่ว่าก็งดทำพิธีมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่ทำพิธีก็ยังไม่ได้รับแขก ผู้ใดที่มีความปรารถนาที่จะมาก็อย่าเพิ่งมาในช่วงนี้ เพราะว่าเราก็ทำตามกฎระเบียบของบ้านเมือง ที่วางเอาไว้ในขณะนี้ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้วัดสว่างธรรมบันดาล แต่ก่อนก็จะมีคนมาทำพิธีตลอด มาหลายๆอย่าง ถึงแม้โชคลาภเข้าไม่เข้าหรือว่ายังไงก็ตาม ไม่ได้มีส่วนเลยในส่วนนั้นโยมมาตลอดมาทุกวัน จึงอยากจะแจ้งให้ได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ญาติโยมมาตลอดจริงๆนะ อาตมารับแขกมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรนะ แต่ก่อนยังไม่มีสื่อสารอะไรมากมายหรอก ความทันสมัยยังไม่มี ก็มีญาติโยมมาทำพิธีธรรมดาแต่ว่าตอนนี้ โลกสังคมพัฒนา เทคโนโลยี เทคโนโลยีเทคโนโลยี ก้าวไปไกล สังคมโลกทุกวันนี้เจริญด้วยวัตถุ แต่ว่าด้านจิตใจนี่คนก็เป็นโรคประสาทเยอะ เป็นหนี้เป็นสินเยอะ น่าสงสาร จึงอยากจะให้กำลังใจญาติโยมอยากจะให้ท่านทั้งหลายมีโชคมีลาภ ผู้ที่มาถ่ายทำก็ดีก็พยายามให้กำลังใจต่อซึ่งกันและกัน ผู้ที่เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้เราก็ดี ในส่วนนี้ ตามคำขอของญาติของโยมอยากจะให้ อยากจะได้อยากจะอะไรก็ เมตตาออกไป โดยไม่มีประมาณ แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ก็คือได้กำไร ในการที่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่ได้ ไม่เคยได้ยินได้ฟังหรือสิ่งที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็เป็นการทบทวน เพื่อให้เกิดความรู้เพื่อให้เกิดความแจ่มแจ้งเพื่อให้เกิดแสงสว่าง ภายในจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สำหรับโชคลาภก็เป็นในแนวเดียวกันนั่นแหละ ในช่วงรับแขกในช่วงทำพิธี เจิมรถคนก็มาถ่ายช่วงเจิมรถเจิมกระเป๋าคนก็มาถ่ายกระเป๋าทำน้ำมนต์คนก็มาถ่ายขันน้ำมนต์ แต่สิ่งที่อาตมาทำลงไปนั้นก็โดยความเมตตา ไม่ได้ว่าตัวนั้นตัวนี้หรอกแต่ว่าญาติโยมมองเห็นเองรู้เองสัมผัสได้เอง นี่ในสิ่งเหล่านี้เราต้องเข้าใจ ยังไงก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ เก็บเล็กผสมน้อย สร้างบุญกุศลคุณงามความดี สร้างบุญกับพ่อกับแม่สร้างบุญกับวงศาคณาญาติ สร้างบุญกับคนตกทุกข์ได้ยาก สร้างบุญกุศล กับสมณชีพราหมณ์อนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อกูล เพื่อให้เกิดบุญญาบารมีเกิดเป็นบุญเป็นกุศลภายในจิตของเรา เป็นการลดละความตระหนี่ถี่เหนียว การให้วัตถุสิ่งของอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์การให้ทานนั้น ลดละความตระหนี่ถี่เหนียวเอาชนะจิตของตนเองเอาชนะใจของตนเอง การรักษากายวาจาใจนั้นก็เหมือนกัน เป็นการ อ่าเป็นการ เอาชนะจิตของตนเอง สำรวมกายวาจาใจ ได้ก็ไม่เกิดทุกข์ไม่เกิดโทษไม่เกิดเวรไม่เกิดภัย ภาวนาก็มีสติรู้เท่าทันในอารมณ์ ไปสู่แห่งหนตำบลใดก็เป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จะทำการ ทำงานทำกิจการงานใดก็มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังก็ขอให้สู้ วันนี้ช่องมะลิ CHANNEL ก็ได้มา กราบ นิมนต์ ให้กำลังใจญาติโยม นิมนต์ให้พรญาติโยม เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยม เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล สำหรับอาตมาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมีแต่ความเมตตา ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ อยากจะให้ญาติโยมพ้นทุกข์ แต่ว่าความอยากของอาตมาความปรารถนาของอาตมาจะสำเร็จไหม แต่ว่าสิ่งที่ได้ท่านทั้งหลายรวยแล้วล่ะได้ยินได้ฟังก็เป็นบุญแล้ว รวยอริยทรัพย์รวยทรัพย์ภายในได้ขวัญได้กำลังใจ ที่ได้ยินได้ฟังออกไป ส่วนโชคลาภวาสนาเป็นผลพลอยได้แค่นั้น แล้วก็มีความรู้สึกดีๆด้วย โชคลาภ ถ้ามีโชคมีลาภก็จะดีเนาะแต่ว่าให้เราท่านทั้งหลายได้มีสติ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอน แต่สำหรับอาตมาแล้ว เห็นญาติเห็นโยมฝันดี เห็นญาติเห็นโยมมาเล่าให้ฟังว่าญาติโยมมาทำบุญอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดสว่างธรรมบันดาลหลายท่านหลายคน ก็คิดว่าจะเป็นโชคเป็นลาภกับญาติกับโยม <coughs> มีอะไรไหม มีอะไรถามมา
กราบขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
อืม
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ฝากเข้ามาถามเกี่ยวกับแนวทางโชคลาภเจ้าค่ะ
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับความฝันหรืออะไรก็ตามที่เป็นโชคลาภเจ้าค่ะ
อืม
หนึ่งกรกฎาคมหกสี่เจ้าค่ะ
สำหรับความฝันอาตมาก็ฝันแล้ว อืมแต่ว่าก็ไม่ได้ตีเป็นเลขเป็นหวยเด้ ถามว่าอาตมาฝันดีอาตมาฝันดีดีญาติโยม ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง อืม เอากระดาษมาถวายกระดาษนั้นเหมือนเป็นกับกระดาษสมุดเรานี่แหละ แล้วอาตมาก็เปิดดู กระดาษหนึ่งแผ่น กระดาษนั้นเขียนรูปพระธาตุ เจดีย์ ไว้ในกระดาษนั้นมีอยู่สามพระธาตุ พระธาตุกลางๆจะสูงที่สุดแล้วก็มีพระธาตุอยู่ซ้ายขวา มีสามพระธาตุ โยมผู้หญิงคนนี้ที่เอามาถวายเป็นโยมอยู่ต่างประเทศ เป็นคนชอบสวดมนต์ภาวนาดีดีแล้วญาติโยมคนนี้ก็มีโชคมีชัย อยู่เรื่อยๆ พอมีกินมีใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสาย และญาติโยมก็เป็นคนที่ว่าชอบสวดมนต์ บทพระมหาจักรพรรดินี่แหละ ตั้งสัจจะอธิษฐานสวดหลายจบพอสมควร ญาติโยมคนนี้อยู่ต่างประเทศ ทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เป็นผู้ที่ มีศรัทธาในพุทธศาสนามาก ปวารณาอธิษฐาน ถวาย ค่าไฟวัดสว่างธรรมบันดาลทุกเดือนก็เป็นโยมคนนี้แหละ ปิดทองหลังพระ นี่แหละที่อาตมาฝัน ญาติโยมจำได้ไหม ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เอากระดาษมาถวายอาตมาในกระดาษนั้นเป็นรูปพระธาตุเจดีย์สามพระธาตุ นี่เป็นรูปพระธาตุเจดีย์สามพระธาตุ คำว่าเจดีย์ดีดีเนี่ยคำว่าดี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 อาตมาก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลเนี่ย สามพระธาตุอาตมาก็ถือว่าคิดว่าเป็น พระธาตุมงคลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง พุทโธธัมโมสังโฆนั่นเอง เป็นสิริเป็นมงคลกับอาตมา สำหรับถามเข้ามาอาตมาก็ตอบไปแต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้ตีเป็นเลขเป็นหวยหรอก แต่ว่าถ้าฝันแบบนี้ผู้ใดมีความฝันแบบนี้ก็เป็นโชคเป็นลาภกับผู้นั้นด้วย ถ้าญาติโยมฝันแบบนี้ก็เป็นโชคเป็นลาภกับญาติโยม ก็อาจจะมีความสำเร็จ ไปสอบไปอะไรก็อาจจะผ่านได้เลื่อนยศเลื่อนศักดิ์ตามตำรากล่าวไว้อย่างนั้นนะ หรือว่าอาจจะมีโชคมีชัย ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เอากระดาษมาถวายเปิดดูในกระดาษเอามาถวายอาตมาเปิดดูก็มีสามพระธาตุเจดีย์ มีเจดีย์กลางๆนี่ ใหญ่สูงมากแล้วก็มีเจดีย์ซ้ายขวา อาตมาก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลกับอาตมา เป็นโชคลาภอาตมาล่ะโชคลาภในที่นี้อาตมาได้ฝันดีมีความสุขนี่แหละโชคลาภของอาตมา ญาติโยมจะพิจารณาก็แล้วแต่ญาติโยม แต่ว่าก็พยายามติดตามไว้หากว่ามีลายทรงลายเส้น โชคลาภ อยากจะให้ญาติอยากจะให้โยมนะ ถ้าเป็นดังความปรารถนาของอาตมาก็คือจะดี มีความสุขญาติโยมทุกท่านทุกคนมีความสุขสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาเด้อ ก่อนหลับก่อนนอนตั้งอกตั้งใจ นอนก็ให้นอน หายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้พุทโธเร็วๆก็ได้จิตจะได้สงบ หรือว่าหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ตามแต่ จริตจิตของเราชอบ จะได้ผ่องใสจิตใจผ่องใส จิตใจมีความผาสุก เงินซื้อไม่ได้เด้ ท่านทั้งหลายความสุขภายในจิตของเรา